สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการความรักสองฝั่งโขง หนุ่มไทยสาวลาว คลิปนี้นะครับนะ จะมาชี้แจงให้เอฟซีในรายการเปิดใจสาวลาวให้ทราบทั่วกันนะครับ ที่บางคนนะครับ บางคนนะ ที่มาขอเฟซขอไลน์สาวเปิดใจในรายการเปิดใจสาวลาวนี่นะครับนะ ให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะเลยนะครับหัวหน้านะ คือว่าเฟซไลน์มาขอนำผมเนี่ย ผมให้บ่ได้คือเก่าแล้วครับนะ เพราะว่าเว้าตรงๆ เลย เห็นใจช่องพุ้นนะครับนะ อีกประการแรกนะครับนะ ถึงผมจะสนิทกับบางช่องผมก็บ่กล้าขอนะครับนะ ประการที่สองนะครับ ประการที่สองนี่ก็คือว่า สาวลาวในรายการเปิดใจเนี่ย มองผมเป็นศัตรูเด้ครับนะ แค่ผมจะไปทักเฟซทักไลน์เขาเนี่ย เขาบล็อกผมเลย เชื่อบ่ครับนะ แทนที่หนุ่มไทยที่บ่พอใจผมสิเป็นศัตรูกับผม เพราะว่าผมไปห้ามไปเตือนสติเขาเจ้าบ่ให้โอนไว มันอาจสิขัดใจเขาเจ้า กลับบ่เป็นตรงกันข้ามเลยครับนะ กลับเป็นพวกสาวลาวเปิดใจหรือแอดบางคนบ่พอใจผม หาว่าผมไปดับช่องไปสกัดเขานะครับนะ ความจริงเนี่ย ผมเตือนให้มันดีขึ้นทั้งสองฝั่งเลยครับนะ คือจั่งผมเว้ากับแอดบางคนนะครับนะ ผมโชว์ เขาถามผมว่าคอนเทนต์ได้เดือนละเท่าใด ผมก็โชว์เงินให้เขาเบิ่ง ก็ได้พอสมควรอยู่ครับนะ ถึงผมสิเป็นช่องน้อยๆ เพราะฉะนั้นขนาดผมจะคืนกำไรให้สาวลาวเปิดใจ สิผมเอาคอนเทนต์เขามาเฮ็ด อยากพาสาวลาวเปิดใจบางคนเขามารักษาโรคเขาเนี่ย ผมยังบ่กล้าทักไปเลยนะครับนะ ผมย้านเขาหาว่าผมไปสอดแนมเรื่องคอนเทนต์ของเขา เรื่องราวของเขาเนี่ย เขามองผมเป็นศัตรูนะครับ สาวลาวบางคนในรายการเปิดใจ เขาบ่อยากแนมหน้าฮอดผมบ่ได้ครับนะ อีหลีนะ บางคนนะที่ผ่านๆ มานะครับนะ บางคนก็คุยนำผมดีนะครับนะ บางคนก็เข้าใจผมนะครับ แต่ผมคิดเอานะ ผมคิดเอา ผมคิดว่าเขาบ่อยากแนมหน้าผมพุ้นละ ผมคิดเอา ผมคิดว่าบางคนเขาคิดว่าผมเป็นศัตรูนะครับ แล้วก็แอดบางช่องก็คิดว่าผมเป็นศัตรูนะครับ ในรายการเปิดใจเขาเนี่ยครับนะ เพราะฉะนั้นเงินยูทูบมันก็ออกทุกวันที่ 21 ถึง 26 นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็มีเงินเดือนกินเป็นประจำอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าผมได้เงินยูทูบมากะเลขห้าหลักอยู่ครับนะ กะบางคนก็ว่าหลายนะ แต่บาดผมอยู่ตัวคนเดียวนะ ผมค่าใช้จ่ายผมเงินก็ผมบ่ได้มีปานใดเนาะครับเนาะ แต่ผมอยากคืนเงินยูทูบส่วนที่ผมได้มาเนี่ย ให้สาวลาวบางคนที่สุขภาพบ่แข็งแรงมารักษาอยู่โรงพยาบาลมุกดาหารนะครับ มาตรวจโรคซะก่อนว่าเป็นโรคหยังนะครับนะ บางคนที่ว่าที่ผมเห็นลาวเปิดใจแบบบ่ท้อถอยนะ แบบแรงเสียดทานได้ เว้าง่ายๆ ลาวน่าจะเป็นโรคโลหิตจางหรือโรคความดันนี่แหละนะครับ ที่ว่าเลือดออกในจมูกอย่างหยังนะครับนะ อันนี้ผมบ่ได้คิดหยังเด้ บ่แม่นเอฟซีว่า เอ้ย เฮฟวี่ สมภารที่กินแต่วัด <laughs> บ่แม่นนะครับนะ ผมจะคืนกำไรให้ลูกค้านะครับนะ คือผมได้เงินจากเขาเจ้ามาในการคอนเทนต์ ผมจะคืนไปรักษาเขาเจ้า บ่น่าจะเกิน 5-6 พัน ผมว่านะ เอามาตรวจโรคซะก่อนในประเทศไทย ในโรงพยาบาลมุกดาหารเนี่ย เป็นโรงพยาบาลรัฐบาล บ่น่าจะแพงนะครับนะ แค่เขาเจ้าข้ามมากับพ่อกับแม่เขามาตรวจเบิ่งนะครับนะ ปล่อยแบบนี้เรื่องเลือดลมนี่ตายไวๆ เด้ครับนะ มันขึ้นสมอง มันแบบว่าเลือดเกี่ยวกับสมองอย่างหยังเนี่ยมันบ่ดีเด้ครับนะ คันมันเกี่ยวกับเลือดเสียเลือดหยังนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็เว้านอกเรื่องไปแล้ว วกเข้ามาเรื่องที่ผมเว้ามื้อนี้ เรื่องที่ผมอยากเว้ามื้อนี้ก็คือ หนึ่ง การขอเฟซขอไลน์หัวหน้าใหญ่นะครับนะ บางคนบ่ต้องไปขอกับผมนะครับนะ บ่ต้องมาขอกับผม ผมยังไปขอนำเอฟซีผมคือกันนะครับนะ ผมยังไปไลน์ขอนำเอฟซีผมคือกันนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับ บอกก็ได้ ลูกพี่อยู่ภูเก็ตนะครับ ยูทูบเบอร์แอดฝั่งลาวฮู้ดีว่าลูกพี่เป็นไผนะครับนะ คันเว้าแล้วอย่ายิ้ม ผมฮู้ว่าเจ้าเบิ่งคลิปผมเนี่ยนะครับนะ มักมาขอเฟซขอไลน์นะ คันบ่ให้ก็หน้าบูดหน้างอเลยหัวหน้าเอ้ย ผมบอกตรงๆ นะครับ แค่ขอเฟซขอไลน์เสียเงินดาม 500-600 มันบ่หลายส่ำเจ้าเสียมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งให้สาวคนนั้นดอกนะ <laughs> มอเตอร์ไซค์คันละ 42,000 ยังซื้อให้สาวลาวได้ แค่ขอเฟซขอไลน์ 400 ขอบ่ได้ ผมฮู้ไปสิ อย่าสิโมโหผมนะ ผมบอกแบบนี้นะครับนะ ผมบอกตรงเลยผมนะ <laughs> เจ้าโทรไปกวนแอดบางคนอยู่เรื่อย เขายังฟ้องผมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ ผมจะคืนกำไรให้ลูกค้าอยู่ครับนะ บางคนว่า เอ้ย เฮฟวี่ อย่าบอกดีเฮ็ดตัวของหลาย เพิ่นว่าก็ลองเบิ่งติแหละครับนะ ให้เพิ่นมารักษาติ คันผมบ่จ่ายให้นะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยบางคนที่ขอเฟซขอไลน์สาว ผมอยากเตือนอยู่ครับ บางทีเจ้าเสียเงินเข้าไปนี่ อาจจะเป็นเฟซเก่า มันติดต่อบ่ได้ก็มีเด้ครับนะ เพราะว่าเอฟซีบางคนเคยร้องเรียนมานะครับ ไลน์ไปขอเฟซนำแอดบางคน ได้เฟซมาเข้าบ่ได้ หาบ่พ้อนะครับนะ หาชื่อบ่พ้อเลย สงสัยเฟซเก่า แอดก็บ่ได้มีความผิดหรอกครับ เพราะว่าน้องเขาให้จั่งใดมา แอดก็ให้จั่งซั้นนะครับนะ แต่ว่าไปขอใหม่ได้นะครับ นำแอดคนเก่าแล้วว่ามันเข้าบ่ได้นะครับนะ แต่ว่าบาดเนี่ย ผมอยากบอกหนุ่มไทยเฮา สาวลาวเขาเมือเปิดใจช่วงนี้มีแต่มาจากกรุงเทพมหานครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหมู่เจ้าขอเฟซขอไลน์ไปก็บ่มีประโยชน์ เพราะว่าเขาเจ้าสิกลับเข้ามาทำงานในเมืองไทยคือเก่านะครับ บางคนนี่เฮ็ดอยู่สุทธิสารนี่ สายรายงานมานะครับ สุทธิสารเป็นอยู่ไสผมบ่ฮู้นะครับ ผม <laughs> แต่กี้ผมก็มากรุงเทพฯ โดนแล้วครับนะ แต่กี้ผมก็เรียนอยู่มหาลัยจันทร์เกษมนะ วิทยาลัยครูจันทร์เกษม แล้วก็กลับมาเรียนอยู่มหาลัยรามคำแหง ผมฮู้แต่ลาดพร้าวมา รามคำแหง แล้วก็มาบางนาวิทยาเขตเท่านั้นแหละครับนะ ซุมอื่นกรุงเทพฯ ผมบ่ฮู้เลย มีสาวคนหนึ่งบอกผมว่าอยู่ซอยรางน้ำ แต่ผมยังไปบ่ถึงนะครับนะ ผมไปหาหมู่สาวลาวใต้อยู่หยังน้อ อยู่พุ้นละ สน. ไอ้ สน. ใดแถวศาลาการผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับนะ ผมยังเหมาแท็กซี่ไปนะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยที่ขอเฟซขอไลน์ ที่ขอเฟซขอไลน์ในรายการสาวลาวเปิดใจ ที่สาวลาวเขามาบ้านเขาได้หลายช่วงนี้นะครับนะ เขามาเฮ็ดบุญตามประเพณีเขา เขาคืนสู่เหย้า เขากลับบ้านหาลูกหาเต้าหาพ่อหาแม่เขานะครับ ผูกคอต่อแขนให้เป็นสิริมงคลนะครับ ขอไลน์ไปก็ไร้ประโยชน์ เขาก็เจ้ากลับมาไทยคือเก่านะครับนะ ที่เขาเจ้าไปเปิดใจก็เพื่อหารถกลับเข้ามา เพื่อหาเงินค่ารถกลับเข้ามาเมืองไทยนั่นแหละ ได้บ่ได้ก็บ่มีเสียหายนะครับนะ เขาเจ้าก็เปิดโตไปจั่งซั้นแหละนะครับนะ บางคนก็ได้เฟซได้ไลน์มา เขาเจ้าก็บ่นำ ก็มาบอกผมนี่ละ <laughs> บอกผมสิได้ประโยชน์หยังหัวหน้านะครับนะ มันต้องพินิจพิจารณานะครับนะ พินิจพิจารณาเอานะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะ หัวหน้าลุงทั้งหลายนะครับนะ เรื่องขอเฟซขอไลน์เนี่ย มาขอจากผมโดยตรงบ่มีหรอกครับนะ เพราะว่าสาวลาวเนี่ยเขามองผมเนี่ยเป็นศัตรูเด้ครับ หรือแอดบางคนในที่มาสัมภาษณ์สาวลาวเปิดใจ และสาวลาวเปิดใจบางคน เขามองผมเป็นศัตรูตั๊ว เขาคิดว่าผมไปสอดแนมเขา สิเอาคอนเทนต์เขามาเว้า ที่จริงบ่แม่นเลยครับนะ ที่จริงอะหนุ่มไทยสูงวัยควรที่สิซังผม แล้วก็บ่พอใจผมเด้ เพราะว่าผมไปเตือนบ่ให้เขาโอนไว ไปดึงสติสตางค์เขาคืนมานะครับนะ แต่ว่าบาดเนี่ย สาวลาวในรายการเปิดใจ พันซังผม บ่จักแนมหน้าผมพุ้นนะ ผมคิดเอาเองเด้อครับ ผมคิดเอาเองเด้อ ผมคิดว่านะ เขาเห็นผมเนี่ย เขาบ่อยากฆ่าถิ่มหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าช่วงแต่ก่อนพุ้นน่ะ ผมเว้าใส่เขาเจ้าเด้ครับ ว่าหล่อเงินหนุ่มไทย ผมยกตัวอย่างเขาเจ้ามา แล้วยกสลิปเงินยกหยังมาเลยครับนะ เขาอาจจะบ่พอใจแต่พุ้นน่ะมา เขาฝังใจเด้ครับนะ เขาเห็นผมเป็นศัตรูนะครับนะ ผมสิไปขอเฟซขอไลน์นำเขาน่ะได้จั่งใดนะครับนะ แล้วเลยนะครับนะ แล้วมั่งเลยครับ แค่ผมสิไปทักว่า ทัก เขาคิดว่าผมอันนั้นเลยนะครับนะ เขาเห็นผมเป็นศัตรู เห็นบ่ว่าผมไปเอาไอ้เอฟซีเอาคลิปน้องคนหนึ่งที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าให้ผมลงคลิปนะ ว่าเรื่องจัดงานวันเกิดอะ ผมบ่ได้ปิดหน้าลาว ลาวยังคิดว่าผมไปส่องเฟซส่องติ๊กต็อกลาวแน่นั่นน่ะ ที่จริงน่ะนะ มันมีเอฟซีมาให้แต่ละคนนี่ผมยังเว้าได้นะครับนะ อันนี้เขาเจ้าก็บล็อกผมไปแล้ว เขาเจ้าคิดว่าผมเป็นศัตรูนะครับ ที่จริงมันบ่แม่น ผมทำคอนเทนต์นี้เพื่อเตือนหนุ่มไทยโดยเฉพาะอย่างเดียวเลยครับนะ มีเตือนสาวลาวก็แค่ว่า ระวังหนุ่มไทยหลอก ระวังหนุ่มไทยมีลูกมีเมียอยู่เบื้องหลังล่ะไปจีบเจ้า ระวังหนุ่มไทยที่บ่ทันล้างทะเบียน แล้วไปแต่งงานกับพวกสาวลาว แล้วก็สาวลาวสิเป็นน้อย โดยบ่รู้ตัวนะครับ ผมเตือนแค่นี้นะครับนะ ที่ผมเอาคอนเทนต์มาเว้าเนี่ย ผมบ่จำเป็นต้องไปส่องเฟซส่องไลน์ผู้ใดเลยนะครับนะ เอามาเว้าได้คู่มื้อ คันสิเว้านะ แล้วก็ผมบ่ใส่ร้ายป้ายสีซ้ำใด ช่องใดซ้ำ และคนไหนซ้ำนะ ผมยกตัวอย่าง เอารูปมาใส่หน้าจอผม ผมก็ปิดหน้าปิดตาอย่างดี ยกตัวอย่างให้มันสมเหตุสมผลซื่อๆ นะครับ เพราะฉะนั้นนะ คุณลุง ลูกพี่หัวหน้าทั้งหลายนะครับ ที่ให้ผมไปขอเฟซขอไลน์สาวให้แล้วซา เขาบ่ได้แนมหน้าผมหมดแล้วครับนะ ขนาดผมเว้าย้ำอีก น้องคนที่เลือดดังออกนะ ผมจะคืนกำไรให้ลูกค้า เพราะว่าผมได้เงินยูทูบมาก้อนหนึ่งเนี่ย ผมบ่ได้ใช้นะครับนะ เพราะว่าผมใช้เงินเดือนของผมก็บ่เบิดอยู่แล้ว อันนี้บ่แม่นผมหยิ่งยโส บ่แม่นผมอวดหยังเด้ครับ ผมจะคืนกำไรให้ลูกค้าสัก 4-5 พัน ให้น้องเขามารักษา ให้พาพ่อแม่เขาพาเขามา ผมจ่ายค่าใช้จ่ายให้ ผมยังบ่กล้าเว้านำเขาเลยนะครับนะ ผมยังบ่กล้า เออ น้อง เดี๋ยวมาตรวจเบิ่งอยู่มุกดาหารบ่ เดี๋ยวอ้ายจ่ายค่ารักษาค่าเดินทางให้ ผมยังบ่กล้าเว้าเลยครับนะ เพราะว่าเงินยูทูบผมได้ ผมสิคืนกำไรให้ลูกค้า เพราะว่าผมเอาคอนเทนต์เขามาเว้านะครับนะ แค่ผมทักไปเขาก็บล็อกผมแล้ว เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ หัวหน้าใหญ่นะครับ เอฟซีทั้งหลายนะครับ ผมบ่สามารถขอเฟซขอไลน์ในรายการเปิดใจสาวลาวให้ผู้ท่านใดคือเก่านะครับนะ ถึงผมสิสนิทสนมกับแอดบางคน ผมก็บ่กล้าทักไปขอนะครับนะ ให้เกียรติเขาเจ้า ให้ค่าน้ำมันเขาเจ้าแหน่จักหน่อยนะครับนะ จบ เข้าใจนะครับ คลิปนี้นะ เข้าใจตรงกันนะ หัวหน้านะ